ครับช็อกโกซิล่ารีเมคตอนนี้เราอยู่ที่ ชายหาดอะไรนะแม่
ตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนชลบุรีบางแสน
บางแสน ที่โรงแรม
PN Go Resort
PN Go Resort นะครับ นี่เหรออุ๊ยบรรยากาศเปลี่ยน บรรยากาศเปลี่ยน ทำกลายเป็นห้องพัก วันนี้จะมาดูเปลือกหอยที่เราไปเก็บมาแต่เราไม่ได้อัดคลิป เราค่อยไปอัดดูทะเลพรุ่งนี้แต่เราไม่ได้เล่นนะเพราะพรุ่งนี้เรากลับ นี่เปลือกหอยที่เก็บมาได้ นี่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อันเล็กสี่ ห้า ห้าอันมาดูดีกว่าว่าอันไหนเล็กสุด อันไหนเล็กสุดอันไหนเล็กสุด อันนี้หรือเปล่า ดูครับ ช่วยทายกันนะอันนี้ อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งวางไว้ไหนดี อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งนะครับ อุ้ย อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งจะเป็นประมาณนี้ มาดู อันไหนใหญ่อันไหนใหญ่กว่าครับ
อันนี้อ่ะ
แล้วก็
เอาอีกไหมนี่เอาอีกไหมเอาอีกไหม
นี่ประมาณนี้ เลือกดีกว่า โอ้ ทีนะครับ อุ้ย คนทำ เราไปเก็บมาจากทะเล เพื่อนๆที่ดูอยู่ที่บ้านนะ วันนี้เรามาทะเลเรามาที่บางแสน พ่อมีงานไปนัดกับลูกค้าเราก็เลยมาเที่ยวนะครับ แล้วก็มาตอนเที่ยงวันนี้ไปเรียนวันเสาร์ ไปเรียน แล้วก็พ่อก็แม่ก็ไปรับตอนเที่ยง นะครับ แล้วก็ กลับบ้านไปเตรียมของไปใส่ไปชุด แล้วก็มาที่โรงแรมแล้วก็ไปเล่นชายหาดมาแล้วนะ ก็เลยได้นี่มา ลืมถ่ายคลิป พาไปดูชายหาด
มิกกี้กับหลานและแม่พ่อของมิกกี้กับหลานเขาเป็นคนฝรั่งหรือว่าอะไร
ใช่เขาเป็นฝรั่ง
โอเคหมดแล้วนะคะวันนี้เรามาดูเปลือกหอย ว่าเราไปทะเลกันจริงๆเนาะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ กด ถ้าใครไม่ชอบกด dislike ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบ กด dislike โอเคนะครับ ใครไม่ชอบแชร์ ใครไม่อยากแชร์ ก็ไม่ต้องแชร์ ใครไม่อยากกด subscribe ก็ไม่ต้องกด แล้วแต่ ว่าจะดู หรือว่าจะไม่ดู เพราะมันมีคลิปอื่นอีกเยอะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย ลาไปกับเปลือกหอย ที่ไหลลงสู่พื้นดิน บ๊ายบาย